อืมเป็นสีแดง มันต้องเอา ไคลแม็กซ์อยู่ตรงสุดท้ายสิ
อืม ไปแล้วสูงด้วย
เหมือนระเบิดเลย สวยมาก โหอันนี้เยอะ
แล้วคือเป็นประกายแบบสีส้มด้วยนะ
อืม
เป็นเส้นประกายสีส้มสวยเลยอะ
โอ้เป็นเส้นสีแดง อืมเขาต้องจบด้วยสีแดงแสดงถึงความเป็นจีนมาก
ยังยังไม่จบ
โอ้มีอีกชุดใหญ่ไฟกระพริบของจีนนี่อลังการมาก
เอ้าเขาเป็นต้นกำเนิดพลุ
ที่พี่เล่าให้หนูฟังอ่ะ หนูเชื่อพี่นะหนูก็เลยรอดูของจริง อันนี้ตั้งหกเจ็ดแปดลูก ถ้าพุ่งมาแบบเส้นใหญ่ๆอ่ะอันนั้นจะใหญ่
ใช่
อันนี้จะเป็นแบบ ระยิบระยิบ ของจีนเขาเน้นสีแดงๆนะ เฮ้ยนั่นนั่นนั่นวิ่งโอ้โหวิ่งใหญ่มากอันเนี้ย วิ่งรอบเรือเลยเมื่อกี้ นั่นไง กรีนเลย นั่นไงรอบเรือเลย แล้วตอนไหนที่มันวิ่งเส้นใหญ่ๆรอบเรือพี่ นั่นนั่นนั่นอันก็ใหญ่ รอบเรือ
เนี่ยอันเนี้ยใหญ่ อันเนี้ยของจริงน่าจะชุดสุดท้ายแล้วนะ มีข้างล่างด้วยอ่ะ
โอ้มีข้างล่างด้วยอ่ะ โอ้ใหญ่มากอันเนี้ย โอ้ ใหญ่มาก สวยมาก